สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์ต้น ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ในเรื่องการเขียนเชิงกิจธุระ จะมีเนื้อหาอย่างไรนั้น มาดูกันเลยครับ การเขียนเชิงกิจธุระจะมีขอบข่ายกว้างขวางมาก มาสเตอร์ขอเน้นเฉพาะการเขียนเพื่อกิจธุระในชีวิตประจำวันสองเรื่องคือ การกรอกแบบฟอร์ม และการเขียนประกาศ การกรอกแบบฟอร์ม เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าการกรอกแบบรายงาน เป็นการเขียนข้อความหรือการทำเครื่องหมายลงในเอกสารที่จัดขึ้น โดยมีช่องว่างให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อให้เกิดความสะดวกในการรวบรวมข้อมูล หรือจัดเก็บข้อมูลให้เป็นระบบ ก่อนที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์ ต่อมาเราจะมาดูถึงแบบฟอร์มประเภทต่างๆกันนะครับ ประเภทแรก แบบฟอร์มที่ใช้ติดต่อกับหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชน แบบฟอร์มชนิดนี้ หน่วยงานเป็นผู้จัดเตรียมขึ้นเพื่อให้ผู้มาติดต่อใช้ได้สะดวก โดยจะไม่เสียเวลาในการเขียน ทำให้หน่วยงานได้รับข้อมูลครบถ้วนที่จำเป็นตามความต้องการ ตัวอย่างเช่น แบบฟอร์มสมัครงาน แบบฟอร์มสมัครเข้าศึกษาต่อ แบบฟอร์มเสียภาษี ประเภทที่สอง แบบฟอร์มที่มีผู้อื่นขอความร่วมมือให้กรอก แบบฟอร์มชนิดนี้ใช้เพื่อต้องการทราบข้อมูลทั้งที่เป็นข้อเท็จจริง และทัศนะของผู้กรอก ตัวอย่างเช่น แบบสอบถามความพึงพอใจของนักศึกษา แบบสอบถามและประเมินผลการอบรม แบบสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดงานต่างๆ ต่อมานะครับ ประเภทที่สาม แบบฟอร์มที่ใช้ภายในองค์การ เป็นการเก็บรวบรวมเรื่องราวทุกชนิดที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรภายในหน่วยงาน ตัวอย่างเช่น แบบฟอร์มใบลา แบบฟอร์มประวัตินักเรียน และประเภทสุดท้าย แบบฟอร์มสัญญา หมายถึงเอกสารที่มีผลผูกพันทางกฎหมายระหว่างบุคคลสองฝ่าย ตัวอย่างเช่น แบบฟอร์มสัญญากู้ยืมเงิน แบบฟอร์มหนังสือสัญญาการเป็นนักเรียนนั่นเองครับ ส่วนต่อมานะครับ เราจะมาทราบถึงหลักการกรอกแบบฟอร์ม ลำดับแรก ต้องอ่านรายละเอียดของแบบฟอร์มแต่ละประเภทให้เข้าใจ ต้องกรอกด้วยความระมัดระวัง ต่อมานะครับ เขียนให้ชัดเจน ถูกต้อง สะอาดเรียบร้อย โดยใช้ปากกาสีสุภาพ กรอกข้อมูลตามความเป็นจริงให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ใช้ถ้อยคำกระชับ ตรงตามจุดมุ่งหมายของแบบฟอร์มที่กรอก และสุดท้าย ปฏิบัติตามข้อกำหนด คำสั่ง หรือคำอธิบายในแบบฟอร์มนั้นๆ ส่วนต่อมานะครับ คุณสมบัติพื้นฐานของผู้กรอกแบบฟอร์มมีดังนี้ อย่างแรก ต้องมีความรู้ความเข้าใจทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องที่จะต้องกรอก สอง ความสามารถทางภาษา สามารถอ่านข้อความและตีความในแบบฟอร์มได้อย่างถูกต้อง สาม ความซื่อตรง ต้องกรอกข้อความด้วยข้อมูลที่เป็นจริงเสมอ สี่ ความรับผิดชอบ ผู้กรอกต้องมีความรับผิดชอบต่อข้อความที่กรอกลงไป และสุดท้ายความรอบคอบ ต้องตรวจสอบรายละเอียดต่างๆที่กรอกลงไปให้ถูกต้องครบถ้วน หัวข้อต่อมาการเขียนประกาศ เป็นการเขียนข้อความแจ้งให้ทราบเพื่อปฏิบัติ ผู้แจ้งอาจจะเป็นส่วนราชการหรือเอกชนก็ได้ ส่วนผู้รับแจ้งอาจจะเป็นสาธารณชนทั่วไป บุคคลเฉพาะกลุ่ม หรือผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ ลักษณะการแจ้งประกาศได้แก่ ทำเป็นเอกสารติดไว้ที่ป้ายประกาศสาธารณะ ลงในหนังสือพิมพ์ หนังสือข่าวสารทางราชการ และการแจ้งประกาศผ่านทางวิทยุหรือโทรทัศน์ ส่วนต่อมานะครับ ประเภทของประกาศสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ ประกาศเป็นทางการกับประกาศไม่เป็นทางการ ซึ่งประกาศแบบเป็นทางการจะกำหนดรูปแบบไว้แน่นอน มักใช้กับหน่วยงานของรัฐ ส่วนบริษัท ห้างร้าน หรือหน่วยงานเอกชน จะใช้ประกาศแบบเป็นทางการก็ได้ มีส่วนประกอบสำคัญดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง ชื่อหน่วยงานหรือองค์การที่ออกประกาศ ส่วนที่สอง เรื่องที่ประกาศ ส่วนที่สาม เนื้อความที่ประกาศ ประกอบด้วยเหตุผลหรือความเป็นมาและจุดประสงค์ ส่วนที่สี่ วันเดือนปีที่ประกาศ และส่วนสุดท้าย ลงนามผู้ออกประกาศ ส่วนประกาศไม่เป็นทางการ เป็นประกาศทั่วไปที่ออกจากหน่วยงาน บุคคลหรือองค์การ เพื่อแจ้งข้อมูลให้ประชาชนทั่วไปทราบ มีส่วนประกอบได้แก่ บอกความต้องการหรือจุดประสงค์ในประกาศ ให้รายละเอียดประกอบตามความจำเป็น ใช้ประโยคสั้นๆ เขียนให้ได้ใจความกระชับ ตัวอย่างเช่น ประกาศรับสมัครงาน ประกาศร่วมอบรมทางวิชาการ และหัวข้อสุดท้ายนะครับ ข้อควรปฏิบัติในการเขียนประกาศ ข้อที่หนึ่ง บอกรายละเอียดให้ครบถ้วน และเขียนให้กระชับรัดกุม ข้อที่สอง ลำดับใจความสำคัญจากเหตุไปหาผลให้สัมพันธ์ต่อเนื่องกัน ข้อที่สาม ใช้สำนวนภาษาสุภาพ ใช้ภาษาทางการหรือกึ่งทางการ และข้อสุดท้าย เขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบการเขียนประกาศ โดยเฉพาะประกาศที่เป็นทางการนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับเนื้อหาเรื่องการเขียนเชิงกิจธุระ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ